สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับมาคุยกันหน่อยฮะหลังจากที่ไปต่างจังหวัดมาหลายวันนะครับเพิ่งได้มีโอกาสจับกีตาร์มาฝึกมาซ้อมนะฮะรับปากกับทุกคนไว้ว่าจะมาโชว์ให้ดูสักนิดนึงนะครับว่าการเล่นกีตาร์ที่เราห่างหายกันไปหลายๆวัน หรือว่าบางท่านอาจจะหลายเดือนหรือว่าหลายปีเนี่ยแล้วเรากลับมาเล่นอีกมันจะรู้สึกยังไงกันบ้าง ถ้ามาคุยกันประเด็นนี้เฉยๆมันก็น่าจะไม่มีเรียกว่าความรู้อะไรที่จะมาฝากทุกคนไงผมก็เลยแนบในเรื่องของ pick มานะครับที่เตรียมมาคุยกัน ทุกคนครับมีใครที่ใช้ปิ๊กกีตาร์ไม่ว่าจะเล่นกีตาร์โปร่งหรือไฟฟ้าเนี่ย โดย pick แบบเดียวกันไหม ของผมที่เอามาสาธิตวันนี้ก็คือเป็น Fender ฮะใช่ป่ะ <laughs> ใช่ฮะเป็น Fender 0.6 มิลครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ราคาแน่ชัดนะเพราะว่าผม วันนั้นไปซื้อมาหลายอันนะฮะก็รวมๆมานะครับแต่เข้าใจว่าน่าจะอยู่ระหว่างประมาณ 20-30 บาทน่าจะไม่เกินนี้นะฮะ 0.6 มิลถือว่าเป็น pick ที่อยู่ใน ขนาดที่บางครับสำหรับความคิดเห็นมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าถ้า pick หนาก็จะอยู่ประมาณ 1 มิลขึ้นไปครับ แต่ถ้าเป็นประมาณ 0.4 0.5 0.6 เนี่ยจะเหมาะกับการเล่นกีตาร์โปร่งนะครับแต่ทำไมผมถึง ใช้ pick ตัวนี้ในการเล่นทั้งโปร่งและก็ไฟฟ้าเนี่ย ความจริงแล้วมันไม่ใช่สูตรสำเร็จไม่ใช่สูตรตายตัวนะฮะเรื่องของ pick เนี่ยเพื่อนๆบางท่านอาจจะพอทราบว่าผมมี pick เยอะมากครับผมจะใส่โหลไว้ใน จุดต่างๆของบ้านในประมาณ 4-5 จุด ก็เรียกว่าเดินไปมุมไหนยังไงจับได้คว้าได้ก็จะผมจะขี้เกียจไปเดินเอาจุดเดียวฮะผมจะใส่กล่องใส่ขวดเอาไว้เนี่ย วางไว้นะครับตามมุมตามอะไรอย่างนี้ใช่ก็หยิบจับนะแต่ที่ใส่ตรงนี้บางทีมันขี้เกียจไงฮะถ้าเล่นกีตาร์โปร่ง ปุ๊บแล้วอยากจะเล่นกีตาร์ไฟฟ้าก็ต้องไปควานหา pick ซึ่งมันมีอยู่เยอะมากเนี่ยก็เลยตัดปัญหานะครับโดยการใช้ตัวนี้แทนนะฮะ ถามว่าเอามาเล่นกีตาร์โปร่งในรูปแบบตีคอร์ดเนี่ยโอเคไหมเข้ามือมากนะฮะ ผมมองว่า pick ประมาณ 0.6 เนี่ยมันกำลังดีมากในการตีคอร์ด นิ่งดีนะครับมันมีความเบานะฮะถ้า pick ที่หนาๆเนี่ยเวลาที่เรา strum คอร์ดเนี่ยมันจะรู้สึกว่า pick มันหนักมันพร้อมที่จะหลุดมือ หนึ่งละความรู้สึกสัมผัสของมือนะแล้วเราก็จะได้ sound ที่มันค่อนข้างที่จะบวมความทุ้มเนี่ยจะเยอะนะฮะจะไม่ค่อยเสียงจะไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่ไม่ค่อยใสไม่ค่อยพุ่งไม่ค่อยกังวานเท่าไหร่ นะฮะ อันนี้ pick หนาๆนะเวลาที่ต้องตีคอร์ดกีตาร์โปร่งนะครับหรือเวลาที่จะเอามาเกาสายบางท่านอาจจะบอกว่า pick ที่มีขนาดความหนาขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยอันนี้จะได้น้ำหนักโทนเสียงที่ใกล้เคียงเวลาเอา ปลายนิ้วเกา ใช่ไหมอาจจะมีบางท่านที่ยังยึดติดไงคิดว่า โอเคละชื่นชอบซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ถูกไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะฮะมันอยู่ที่รสนิยมส่วนตัวไงฮะบางท่านบอกว่า pick หนาๆมันจะได้โทนเสียงที่มันเต็มมันอิ่มกว่ามันจะใกล้เคียงนิ้วเกาถ้า pick บางๆเนี่ยอาจจะได้เสียงที่แหลมไปบาดหูไปหน่อย เห็นไหมฮะ ใช่ฮะเสียงอาจจะแสบหูนิดนึงสำหรับท่านที่ไม่นิยมเสียงกลางเสียงแหลมเยอะๆนะแต่ถ้าตีคอร์ดเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะลองมาเล่น กีตาร์ไฟฟ้าดูครับว่าไอ้เจ้า 0.6 ของ Fender ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างครับอ่ะมาต่อกันที่กีตาร์ไฟฟ้านะครับด้วย pick ตัวเดิมนะครับ Fender 0.6 มิลเพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่คุ้นชินนะครับผมไม่ค่อยได้ลงคลิปการเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยโชว์ให้ดูสักเท่าไหร่ถือว่านานๆซ้อมมือทีเนาะอ่ะมาชมกันครับ มันก็อาจจะไม่เข้ามือเท่ากับ pick ที่มันหนาขึ้นกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วมันเป็น pick ที่มีขนาดความบางอย่างนี้เวลาเรา กระแทก pick ลงไปบางท่านอาจจะมีความกังวลนะว่ามันจะทำให้ pick มันขาดหรือเปล่า pick มันแตกมันหักมันฉีกไปไหมผมคิดว่า ก็น่าจะมีโอกาสนะครับคนที่เล่นด้วยความรุนแรงนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมแทบที่จะไม่ทำ pick แตกนะฮะ ท่าทางมันเหมือนดีดแรงฮะแต่ความจริงไม่ได้ดีดแรงขนาดนั้น <laughs> ก็เรื่องของ riff power chord นะฮะมันค่อนข้างได้เสียงที่แบบว่าสักๆดิบๆดีครับนะ สากๆดิบๆดี เพราะว่าการเล่น riff เนี่ยบางทีเราอาจจะเล่นแบบดีดลงอย่างเดียวแต่ผมไม่ได้บอกว่าดีดขึ้นไม่ได้นะฮะดีดขึ้นก็มีนะครับเนี่ย เวลาเราแทรกลูกโซโล่ใน riff ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่าใส่สัก 4-5 เม็ดเข้าไปได้นะ เห็นไหมเนี่ย อย่างนี้ได้ ซึ่งไอ้ตรงการแทรก riff แทรกลูกโซโล่เข้าไปใน riff เนี่ยมันสามารถที่จะ ดีดแบบสลับได้นะครับดังนั้นตรงนี้ผมมองว่าน่าจะติดขัดอยู่นิดนึงสำหรับใครที่ไม่ชินนะ pick หนากว่านี้อาจจะตอบโจทย์นะฮะทีนี้มาลองดูการเล่นโซโล่หน่อยนะฮะเจ้า pick บางๆมันเป็นยังไงกันบ้าง ถ้า จะต้องเล่น speed picking เนี่ยรู้สึกว่าเหมือน จะต้องควบคุม pick ให้ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่นิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าเทียบกับ pick หนาๆนะ ฮะ เพราะว่ามันพร้อมที่จะมันพร้อมที่จะดีดไปโดนโน้ตอื่นนะฮะเวลาที่เราปั่นนะอย่างเช่น คือถ้าปั่นเป็น single note นะฮะหรือว่าโน้ตตัวเดียวนะดีดหลายครั้งอาจจะเป็นประมาณนี้ อาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องแบบว่าไล่โน้ตขึ้นขึ้นลงลงหลายๆสายเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะเจอปัญหาอยู่นิดนึง นะฮะ ดังนั้น คงจะต้องปรับตัวกันอยู่เหมือนกันสำหรับใครที่คิดจะทำแบบนี้นะครับเล่นทั้งกีตาร์โปร่งแล้วก็ไฟฟ้าใน pick ตัวเดียวกันเนี่ย แต่ถามว่าข้อดีของมันมันก็มีเยอะนั่นแหละมันมีเยอะนะฮะคนที่ชอบทำ pick หลุด pick หายไปนะครับเพราะว่าไปไหนสมมุติว่าจะต้องเล่นกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็โปร่งเนี่ยเอาอย่างหนึ่งเตรียมไว้โปร่งอย่างหนึ่งเตรียมไว้ไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากวุ่นวาย pick อันนึงก็หลายสิบบาทเหมือนกันนะถ้าเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยเนี่ยทุกวันนี้ตังหายากอยู่ด้วยใช่ไหมฮะถ้ามาเสียทีละ20-30 บาทบ่อยๆมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมนะครับก็ต้องแลกกันนะต้องแลกกันผมเข้าใจว่ามันยุ่งยากแหละนะ ยุ่งยากอยู่ครับกับการที่จะต้องใช้ pick อันเดียวแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้โซโล่แบบปั่นกระจายเหมือนกับที่ผมทำนะครับเน้นโซโล่แบบ ประมาณเนี้ย บางท่านอาจจะแซวว่านี่ไม่เร็วของคุณแล้วเหรอ <laughs> ผมอาจจะติดนะครับติดนิสัยมานะครับถ้าเกิดผมเล่นกีตาร์ไฟฟ้าผมมัก จะติดไปนะครับว่ามันจะต้องเล่นแบบว่าให้มันไหลๆลื่นนิดนึงแต่ถ้าผมเล่นกีตาร์โปร่งผมจะเน้นเล่นง่ายๆนะฮะทุกคน อ่ะก็นานๆนะครับได้มาคุยกันยาวๆแบบนี้ในช่องนะครับได้ พูดคุยแต่แน่นอนนะว่าการมาคุยกันมันก็ต้องมีเนื้อหาสาระนะครับไม่ใช่ว่าแค่มาทักทายมาเล่นโชว์ให้ฟังอย่างเดียวคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับคนที่ กำลังลองใช้ปิ๊กนะฮะโดยเฉพาะปิ๊กบางๆในการเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยหรือคนที่อยากจะมีปิ๊กประจำตัวสักอันเดียวนะครับมันไม่ต้องวุ่นวายนะไม่ต้องแยกกันให้มากความเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะเป็น ข้อแนะนำน่าจะเป็นทางที่จะให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับอ่ะก็ไหนๆมาแล้วครับเดี๋ยวโชว์การโซโล่แบบสดๆให้ฟังสักเล็กน้อยท้ายคลิปครับ